สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ ช่องพาเลาะอีสานเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพามาชมวัด ดอยเทพสมบูรณ์ครับ มีโอกาสได้ผ่านมาเลย แวะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ รับชมกัน วัดดอยเทพสมบูรณ์นี่ก็อยู่ ตำบลหนองบัวอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะครับเนาะ ถ้ามามาทางไอ้ มาทาง อุดรก็จะอยู่ซ้ายมือ อันนี้ก็จะอยู่บน ภูเขาเลยครับผม การเดินทางขึ้นมากะ สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยครับ ขับรถขึ้นมา ฮอดวัดได้เลยครับผม เดี๋ยวหนุ่มตาจะพาขึ้นไปชมข้างบนเนาะครับเนาะว่า สวยงามขนาดใด ครับผม อันนี้เป็น ทางขึ้นครับผม ก็จะมีรูปปั้นพญานาค นี่ครับ สามารถขับรถขึ้นมาข้างบนวัดได้เลยครับ ครับขึ้นมาประมาณ แปดร้อยเมตรครับจากถนน ทางล่าง เขากะสามารถขับรถขึ้นมาได้เลย นี่ครับผม ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธ ยันตีหนองบัวลำภูนะครับเนาะ ตั้งประดิษฐาน สูง อันนี้บรรยากาศข้างบนครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรูปพระพุทธเจ้า รู้สึกว่าอยู่ใต้ฝ่ามือพระพุทธเจ้าจะมีรังผึ้งอยู่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวหนุ่มตะจะซูมให้เบิ่งช่วงนี้อากาศก็พอได้หนาวปานใดเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ก็จะมองเห็นเมืองหนองบัวลำภูนี่ครับผมใต้รูปปั้นพระพุทธเจ้าก็จะมีรังผึ้งอยู่สอง สองรัง อยู่ใต้ฝ่ามือพระพุทธเจ้าสองรังสามรังอีกรังหนึ่งเกือบห่างไปแล้ว อากาศดีครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศใต้ฐานพระพุทธยันตีนะครับผม ในห้องก็จะมีรูปปั้นโบราณมีไหมีหยัง อยู่แต่ว่า เพิ่นล็อกไว้เนาะครับเนาะบ่สามารถเข้าไปเบิ่งข้างในได้เราก็ถ่ายจาก เราก็ถ่ายจากข้างนอก มีไหมี อิหยังที่เพิ่น ขุดพบ น่าจะหลายร้อยปีครับ มีโครงกระดูกคนนำ บรรยากาศรอบๆวัดค่อนข้างจะร่มรื่นครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีครับพี่น้อง วัดก็อยู่ ท่ามกลาง ภูเขา ผู้ใด ผ่านไปผ่านมาก็ เข้ามากราบไหว้ได้เนาะครับเนาะ อยู่ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม สำหรับคลิปนี้ ช่องพาเลาะอีสานกะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้แน่นะครับผม เป็นกำลังใจให้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้มี กำลังใจถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะวัดงามๆสวยๆ หนุ่มตะไปพ้อก็จะพอถ่ายมาให้ แฟนๆได้รับชมกันเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ